เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา รองประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ นำคณะผู้บริหารมูลนิธิ เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายตู้อบฆ่าเชื้อ UV Care UVC Sterilizing Cabinet และเครื่อง UV Care Room Sterilizer เพื่อใช้ในภารกิจของกองงานในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โอกาสนี้ นายกุลวุฒิ วนาสวัสดิ์ กรรมการผู้จัดการ บริษัทแอตแลนติกฟาร์มาซูติคอลจำกัด ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายผลิตภัณฑ์ยาชนิดต่างๆ เพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นางภากมลรัตตเสรี กรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสาวนภัสจันยาประเสริฐ กรรมการผู้จัดการ บริษัทเมกะบาทจำกัดและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายเครื่องประดับคอลเลกชันนายและผลงานศิลปะในงานนิทรรศการ 9 สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบีดชุดคอลเลกชันนายประกอบด้วยบีดกล้องถ่ายรูป แว่นตา แซกโซโฟน ฝนหลวง เรือใบ วิทยุสื่อสาร รถยนต์พระที่นั่งเลข 9 และสีประจำวันพระบรมราชสมภพ ซึ่งออกแบบและผลิตขึ้น เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นายสิงห์หงมีเสียงศรี กรรมการผู้จัดการ บริษัท HG สำนักที่ปรึกษาและการบัญชีจำกัดและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเงินค่าสอบทานเอกสาร และการจัดทำบัญชีรายเดือน ที่ได้จัดทำให้แก่โรงเรียนอนุบาลพไทยวิทยา มูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐม สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางมาลีตั้งศิลป์ ประธานกรรมการโรงแรมแม่น้ำรามาดาพลาซ่าและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร นายพดุงศักดิ์ปราณอุดมรัตน์ หัวหน้าสำนักการพัฒนาที่ยั่งยืน และสื่อสารกลุ่มบริษัทสหวิริยาสตีลอินดัสตรีจำกัดมหาชน นำคณะผู้บริหารบริษัท และผู้จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล คนเหล็กมินิมาราธอน Virtual Run ครั้งที่ 13 เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสายสมวงศาสุลักษณ์ ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะผู้บริหารบริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อพระราชทานเป็นค่าอาหารสามมื้อ แก่นักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกฤษดามหาดำรงกุลและครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อพระราชทานเป็นค่าอาหารสามมื้อ แก่นักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ เภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ ประธานมูลนิธิคุณแม่คุณภาพ นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายดุสิตพิทยาธิคุณ กรรมการผู้จัดการบริษัทชัยภูมิพืชผลจำกัดพร้อมครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุน โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายชวิตยงเห็นเจริญ กรรมการผู้จัดการบริษัทชลิตอินดัสทรีจำกัด พร้อมครอบครัว และคณะผู้บริหารบริษัทชลิตอินดัสทรีจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยา ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เวลา 14 นาฬิกาเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงษ์วัชรศิลป์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ในนามนายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปี 2562 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มที่ระลึกวันอานันทมหิดล ประจำปี 2563 ในนามประธานดำเนินงานรณรงค์การรับบริจาคเข็มวันอานันทมหิดล ประจำปี 2563 เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย พลเอกธีรเดช ฉัตรเสถียรพงศ์ นายกสมาคมนักศึกษาเก่า สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะกรรมการสมาคม และคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ประจำปี 2563 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขัน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายศิวะมหาสันทนะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนก่อสร้างโรงอาหารและบ้านพักครู สำหรับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนปูนอินทรี 50 ปี บ้านห้วยกระแสน ตำบลป่าก่อ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ นางจิรพัฒน์คงภูลศิลป์พร้อมครอบครัวคงภูลศิลป์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากการจัดงานบำเพ็ญกุศลพลตรีวิชยกูลคงภูลศิลป์อดีตผู้อำนวยการสำนักข่าวกรอง กรมข่าวทหารกองบัญชาการกองทัพไทย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางพยอมสารานนท์ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนศรีสว่างวงศ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานำคณะกรรมการจัดงานศรีสว่างวงศ์ฟันรันเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 64 พรรษา วันที่ 2 เมษายน 2562 เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดโครงการดังกล่าว โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาววิลาวัณย์ วรรณดุรงค์วรรณ กรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนา นำนายธนวัฒน์ตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท CK Power จำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา ใช้ในการปรับปรุงพื้นที่ร้านอาหารควายคะนอง ภายในโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว